เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นก็ยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอได้เข้ามา พบปะทักทายกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ที่สำคัญนะครับก็ที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดด้ามงา ฝักไม้นะครับนะ ก็จะเป็นมีด ที่วางไว้นะครับนะก็จะเป็นสาริกาด้ามตัดนะ อยู่ตรงที่ผมชี้ไว้อยู่นะครับนะตอนนี้นะก็จะเป็น สาริกาด้ามตัดนะครับส่วน ที่วางไว้จะเป็นมีดควานช้างนะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ ก็มาวางนะครับนะเป็นแบ็คกราวด์ให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ ส่วนนะครับที่จะมาให้ท่านได้ชมจริงๆนะครับมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะ มีความยาวเฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วนะครับรวมนับฝักก็อยู่ที่9นิ้วเป็นไซส์ขนาดพกพานะ หลักๆเลยในการที่เข้ามาทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะวัตถุประสงค์ก็ต้องการที่จะนำเอา วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆนะครับโดยเฉพาะมีดหมอนะของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับนะ ก็ จะนำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะครับนะ แต่วันนี้ก็จะได้นำเอา มีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะจะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะให้ท่านลองชมด้วย สายตาของท่านนะครับนะเองก่อนเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ วางดินสอนะครับนะแล้วก็ จะหยิบเป็น มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้ก็คือมาให้ท่านได้รับชมนะ อาจจะใช้เวลานะครับในการทำคลิปนะครับนะคลิปนี้ก็จะใช้เวลาไม่นานนะประมาณสัก10กว่านาทีนะครับนะก็จะลอง ให้ท่านได้ ลองเปิดนะครับให้ท่านได้รับชมนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดด้ามงานะครับนะ ฝักไม้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นี่นะ ที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีดจุกกลางนะครับนะเป็นมีดจุกกลางนะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะก็แหม79นะครับแหม79นะ มาให้ท่านได้เห็นมาให้ท่านได้ชมนะครับนะ ก็พูดถึง มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่ต้องเรียกว่าเป็นมีดที่ มีประสบการณ์นะครับมาค่อนข้างดีคือประวัติมาค่อนข้างดีต้องบอกอย่างนั้นนะ นะครับนะหากท่าน ลองเข้ามานะครับนะก็คือ พินิจพิจารณาดูนะครับนะ หากเห็นว่านะครับนะเป็นประโยชน์นะต่อ การเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะ หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อการ เขาเรียกว่านะครับต่อเพื่อนๆด้วยกันนะถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะให้กันและกันนะ นี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะมีเล่มนี้นะ นะครับทีนี้นะครับนะก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของภายในก็อยากให้ท่านนะครับนะลองไล่ดูในส่วนของภายนอกนะ ผ่านการใช้งานนะครับนะมีเล่มนี้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะ นะครับนะค่อนข้างเยอะนะครับนะเรียกว่าประสบการณ์นี้เพียบเลยนะ ลองดูก่อนนะครับลองดูก่อนเมื่อท่านดูแล้วติดตรงไหนหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับนะ ตรงไหนอย่างไรก็สามารถที่จะ โทรกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 91496 นะครับก็ โทรกันเข้ามาได้นะครับทุกวันนะผมอยากให้โทรเข้ามานะ มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนนะครับนะ <coughs> ในเรื่องของ มุมมองต่างๆนะ เอาละครับพูดแป๊บเดียวนะครับเกินแป๊บเดียวปาเข้าไปก็คือ6นาทีกว่านะครับนะ ผมจะใช้เวลาประมาณสัก10กว่านาทีนิดหน่อยนะครับนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ ที่ท่านเห็นอยู่เป็นการตอกลายเสมาใบโพเต็มใบนะ เป็นงานนะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะ พูดถึงช่างสอนนะครับก็จะเป็นช่างที่นอกจากท่านมีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของความซื่อตรงในความซื่อสัตย์นะ ก็เรียกว่าเป็น ช่างที่หลวงพ่อนะครับนะ หลวงพ่อเดิมท่านได้คัดเลือกท่านได้คัดสรรนะเอาไว้ นะ ช่างยุคกลางนะครับนะในยุคนั้นก็ เริ่มตั้งแต่ช่างฉิมนี่แหละนะครับนะไปช่างสอนนะ ช่างแมนช่างไข่ช่างทินช่างถมนะครับนะ อีกหลายๆช่างนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนามของท่านนะ ก็เป็นล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่หลวงพ่อเดิมท่านได้คัดสรรเอาไว้นะครับนะเป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมือที่ ตีมีดนะครับนะส่งมีดให้กับทางวัดหนองโพในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะเป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางนะ ก็ เอามาให้ท่านได้ดูนะครับนะนี่นะครับนะเอาล่ะนะครับพอเรานะครับนะบอกในเรื่องของความเป็น ที่มาของช่างนะครับนะ โดยเฉพาะมีดเล่มนี้เป็นงานของช่างสอนนะครับนะเป็น ฝีไม้ลายมือของช่างสอนนะ เป็นศิลปะของท่านนะครับนะ เป็น ลายเสมาใบโพนะครับนะเต็มใบนี่นะก็นะครับนะ เป็นมีดที่มีความงดงามแล้วก็มีมนต์เสน่ห์นะครับนะเฉพาะใบนี่ก็อยู่ที่5นิ้วรวมด้ามฝัก9นิ้วเป๊ะพอดีเลยนะครับนะเป็นไซส์พกพาเป็นไซส์ที่ ใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เป็นไซส์ที่หายากนะครับนะ ที่สำคัญนะครับมีดทุกเล่มนะครับก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกนะครับผ่านการคัดกรองนะครับมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ ก็คือ ผมว่า แต่เล่มนั้นนะครับก็ ผ่านการคัดเลือกมาดีแล้วล่ะนะครับส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะ ก็คงจะไปบังคับกันไม่ได้ในเรื่องของการมองนะครับนะ บางคนก็มองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวบางคนก็มองเห็นดอกบัวเป็นกงจักรนะ ก็ มีเยอะเหมือนกันนะครับนะ เพราะนั้นก็คือคนจะได้ของดีหรือว่าไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะครับนะที่สำคัญเราก็อย่าไปคาดหวังว่าจะให้ทุกคนนั้นมองเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะมันเป็นไปไม่ได้นะครับนะที่จะให้ทุกคนเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะเพราะนั้นการมองก็ย่อมเห็นไม่เท่ากันย่อมเห็นไม่เหมือนกันนะ เพราะนั้นมีแต่เล่มนะครับผมเองก็ไม่ต้องการที่จะไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะอยากให้ท่านนะ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับนะเป็นผู้มองแล้วก็ตัดสินใจเองดีกว่านะ หากมองมันไม่ใช่นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่า มาดูให้เสียเวลาว่ากันง่ายนะครับนะถ้ามันไม่ใช่ก็ผ่านไปได้เลยนะผมก็ แนะนำแบบนั้นนะครับนะ แต่หากท่านบางท่านนะครับนะเห็นว่าใช่นะครับนะหาก มีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรนะครับนะหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกคำถามนะครับนะในทุกคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามนะครับเป็นคำตอบฟังดูผิวเผินดูเหมือนว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ และที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามคำตอบนะครับที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ก็เรียนทุกท่านไว้อย่างนี้นะครับส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็ ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะครับก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นถ้าหากว่าไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาจะไปเป็นประเด็นนะ นี้เรามาดูในส่วนของกันนะครับนะกันนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเรียกว่าสำคัญมากๆนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นในเรื่องของตะกรุดก็ดีนะ นะครับนะหรือจะเป็นผงนะครับนะต่างๆที่ ได้บรรจุเอาไว้บนแกนกลางของมีดนะครับนะ เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับในนี่ตามที่ท่านเห็นอยู่นะเมื่อปิดข้างเสร็จปั๊บก็จะครอบด้วยโลหะอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันพวกมวลสารสำคัญสำคัญต่างๆหลุดล่อนออกมานะ นี่อันนี้เป็นมีดยุคกลางนะครับนะ มีดยุคกลางนอกจากที่จะมีความ ปราณีตความงดงามนะครับนะ ที่สำคัญนั้นก็เรียกว่าเป็น ใช้วัสดุค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีนะ มีดสองกษัตริย์นี่ก็หมายความว่านะครับมีนาคกับมีเงินเท่านั้นนะครับนะแต่หากเล่มไหนนะครับมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนั้นเขาเรียกเป็นมีดสามกษัตริย์นะ แต่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับในขณะนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นแหม79นะ นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะ เรียกว่าเป็นมีดที่ไม่ธรรมดานะครับเล่มนี้เป็นมีดที่หาได้ยากนะ นี่นะครับก็พยายามจะให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับมีดเล่มนี้นะ ส่วนปลายด้ามก็เป็นด้ามที่ถูกใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ มีดเล่มนี้จะ ช่วยชีวิตคนนะครับนะเอาไว้เยอะนะครับนะผ่านการ ด้ามเนี่ยจะผ่านการเขาเรียกว่าใช้นะฝนนะครับนะใส่น้ำให้คนดื่มให้คนกินว่ากันง่ายๆนะ ไม่ว่าจะคนโดนพวกภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับผีเข้าว่ากันง่ายนะ ตามต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับนะหากมี วิญญาณนะครับร้ายเข้ามาเบียดเบียนนะครับก็สามารถที่จะใช้ มีดหมอนะครับนะ ได้ทุกเล่มนะครับขอให้เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ เอาไปทำอาราธนานะครับนะทำน้ำมนต์นะให้คนไข้นะครับผู้ป่วยก็คือดื่มนะ ก่อนใช้มีดนะครับก่อนใช้มีดทุกครั้งนะครับต้องกล่าวอาราธนานะครับนะให้นึกถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็ใช้คำว่า สักกัสสะวชิราวุธังเวสสุวรรณสะคทาวุธัง ยามานัสสะนายนาวุธังอรวกัสสะทุสาวุธังนรายสะจักราวุธังปัญจอาวุธานัง เอเตสังอนุภาเวนะปัญจาวุธาภคภคาวิจุนังวิจุนาโรมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉาอามุมหิโอกาเสติทะหินะครับนะ ใช้บทนี้เลยนะครับนะ ก็สามารถที่จะ นำไป ทำการรักษานะครับนะคนได้ทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะครับนะ เพราะนั้นเวลาเราเดินทางไปไหนก็ควรจะพกติดตัวนะครับนะที่สำคัญนั้นก็มีหลวงพ่อเดิมนอกจากที่จะช่วยเหลือชีวิตคนนะครับรักษาคนก็สามารถที่จะ ป้องกันในเรื่องของพวกภัยต่างๆแม้แต่คนที่จะมาคิดกระทำย่ำยีอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็ เรียกว่าได้ทั้งหมดเลยนะครับนะพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนี่ต้องเรียกว่า ใช้ได้ครอบจักรวาลต้องบอกอย่างนั้นนะครับนะ ไม่อยากที่จะไปพูดคำนั้นมากนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ14กับ41วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับนะก็คงหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะหากท่าน เห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะชมแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆเมื่อท่านชมแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 91496 ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ